สบายดีพี่น้องคงไปเมื่อสุกคชู่นาะมื่อนี้อยู่กับ่อง On Swan Channel เมื่อนี้ฮาก็ชิมาว่าเรื่องวิกฤตของน้ํามันเนาะที่เป็นปัญหาอยู่ในลาวตอนนี้เนาะหลังจากที่วิกฤตน้ํามันนี่ก็ผ่านมาตอนนี้ก็ได้ประมาณสองทิศเกือบคราวสามทิศแล้วเนาะก็ตอนนี้ก็น้ำมันในลาวก็ยังขาดแขนคือเกา เพราะว่าการสนองน้ำมันในเราอ,อยังบบเพียงพอเนอะาะกหลายปั๊มหลายหลายปั๊มหลายสถานที่ก็ได้ปิดโตไปเพราะว่าบ่ามีน้ำมันมาตอบสนองให้กับพ่อแม่ประชาชนเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปเบิ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะุจด้เยเข้ามาุากอแลองไาขนแขกงมัน กกุ้มีเงินไปือกาแฟแสนนิ่งเป็นว่าบุคากรบุคลากรประเห้คนนั้นบอกินกาแฟเป็นอย่งบุเติมให้เติมให้แล้ักโพอัดพัญชนโทอศัดไทิมเราจะใครทํตารางนี้กปทังกังนั้งนี้เบืองเราจะใอะไรเบ่งกล้องเบองจอดวหิกรณนี้มันบุเอเป็นอย่างบุขายให้มันเตือนว้อยู่แล้วน้ำมันรถดบสบปได้อยู่แล้วเกินก็บกมีต้องกินกาแฟแสนนิ่งกั้นระเบียบตัวนี้มันมีเขาติดปาข้โฆ้ณานมาแลวนี่ ได้บอได้เอาซึ่งทางกันแมแสนสองแสนบ่ได้ต้องมีสุเแสนที่นั่นนี่มันบูชื้อก็คืออธิบาบูชื้อใส่ครับือแต่มันจตองทรบทิมโยนให้เนอยู่นี่เอาลูกนักแรงมานิเวหน้าดับคนทกทิมครัเพืกองกาดที่มนที่เ็าอัเขาอันตัวนี้ัว้าน่าตนส้เ่นี่บ้กับประชาชนนยะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะในปั๊มปตท แห่งหนึ่งที่อยู่ในนครหลวงนอนก็มีประชชนประท้วงเพราะว่าเจ้าของปั๊มนาะถ้าจะถ้าจะซื้อน้ำมันจากปั๊มก็คือต้องได้ซื้อกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มในปตทเนาะในในปั๊มแห่งนั้นให้ครบมูลค่า1 0 0 0แสนกีบทางอันปั๊มเพิ่นจึงสามารถเติมน้ำมันให้ได้เนาะ ตอนนี้ก็เป็นปัญหาความยุ่งยากหลายเนาะเพราะว่าก็เป็นการส่วยไซโอกาสในทางที่พิษเนาะเพราะว่ามันก็เป็นวิกฤตอยู่แล้วทั้งที่ประชุมเทอดน้อนกันยังแบบว่าใหา้ซื้อกาเฟ่ก่อนจึงเติมน้ำมันได้อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สดๆฮ้อนๆเนาะระวังมือที่ผ่านมาเนา<อ><อ>ะมีก,การแทรกกระจายใน เฟสรถตแถวกันที่ทอยู่ใน <จะ S 2> ลาวเติมน้ำมันอยู่ต่างแข่งเนาะอันนี้เนาะก็มีหลายคนเนาะที่มารอท่าที่จะเติมน้ำมันบางคนก็นเอาทางเอาภาษนะบรรจุมาเพื่อเตรียมเอาไว้เนาะเพราะว่าบุฮ้งว่าน้ำมันในลาวนี่จะเข้ามาอีกหรือบอ่อหรือว่าจะบ่มาเลยและวิกฤตแบบนี้จะผ่านไปได้ได้แนวใ,ใดเนาะบุ้งว่าจะ อีกจักอีกจักอาทิตย์หรือว่าอีกจักเดือนเนาะกาเพราะแม่ประชาชนกัเตรียมเนาะเตรียมตัวไวก้กัปั้มใดมีเฮากับโต้คิวกัน,กนเพื่อจะเอาน้ํามันเนาะไปใส่ในการเกษตร,รใส่ยานพาหนะต่างๆเนาะตอนนี้กัเห็นใจทุกหลายหลายภาคส่วนเนาะทุกภาคส่วนเลยจะเาเหตุการณ์ต่อมากัเป็นภาพบรรยากาศจากอ่า ประชาชนแขวงอุดมไซเนาะที่รอท่ากันโต๊คคิวที่จะไปเติมน้ำมันจะเอาน้ำมันเนาะก็เห็นว่ามีความหนานแน่นหลายเนาะเพราะว่านาครหลวงก็เป็นเมืองเอกแล้วก็ยังคาดแขลงน้ำมันนะซนั้นเนะาะมันก็มีผลกระทบต่อต่างแขวงเนาะอันนี้ก็เป็นแขวงอุดมไททางภาคเหนือของประเทศลาวเนาะก็มีความยุ่งยากหลายเนาะในการที่จะเติมน้ำมัน และอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศทางแขวงหลวงพะบางเนาะก็มีความยุ่งยากหลายในการเตินม,มน,น้ำมันเพราะว่าต้องได้ไปท่ารอคิวเนาะกับคิวยาวเยียดเลยตามที่เห็นตามหุภาพนะเจ้าว่าจะเป็นรถใหญ่รถจักรต่างๆเนาะกัรอท่าที่จะเติมน้ำมันรา่ว่าจะเป็นปั๊มน้อยปัม๊มใหญ่เนาะอันนี้ก็เป็นภาพจากแข่ง เพียงจันเนาะตัวนี้เนาะมาฮอดวันที่9 9พฤษภาปี2 0 2 2เนาะเวลา6กโมงเช้าก็ได้มีการแจ้งว่าจะปรับราคาน้ำมันขึ้นทั่วประเทศเนาะกาแอดจังพิเศษจะจะปับขึ้นมา จะปับขึ้นมา 1, 5 8 8 0กีบต่อลิตรแล้วก็ราคาแอดซังธรรมดาเนาะจะปรับขึ้นมา2อ7 0กีบต่อลิตร้ตกาก็น้ำมันกระส่วนเนาะปับขึ้นมา330กีบต่อลิตรนะจ้าและนี่ก็เป็นตาตารางเนาะการปรับ ราคาน้ำมันขึ้นเนอะในวันที่19ของแต่ละแข่งเนอะก็จะมีราคาดังนี้เนอะเจ้าแล้วแจ้งกันต่อมาเนอะก็จะมีการประกาศให้พ่อแม่ประชาชนให้หัทราบทั่วกันเนอะว่าทางปั๊มเพิ่นจะบ่กขายน้ำมันแอดซั่งโดยที่ว่าเอา ตุกมาหองฮับเนาะว่าจะเป็นตุกน้ำดืม่มตุกใส่อย่างต่างๆที่มาต้องอน้มันเนาะเพื่อนก็นจะบุกขายให้เนาะเพื่อนก็นจะมีการประกาศทั่วประเทศเลยเนาะว่าห้ามขายน้ำมันให้คนที่เอาตุกมาใส่เนาะเพราะว่าจะเป็นการกักตุนเนาะและกาสวยใส้โอกาสในการที่จะเอาน้ำมันไปขายต่อเนาะ